เอานะครับ ตอนนี้นะครับเรายังอยู่ที่ต้นทุเรียนที่ตำบลนะครับ บางมะเดื่อนะฮะจำนวน 5 ไร่นะครับ150 ต้น แล้วบังเอิญว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์เนี่ย มันเป็นทุเรียนที่ส่งผลจากปีที่แล้วมานะครับ ต้นทุเรียนที่ส่งผลจากปีที่แล้วมา มันมีเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าเจ้าของสวนเริ่มจะถอดใจกับทุเรียนที่เรากำลังจะพูดถึงนี่นะครับ เริ่มจะถอดใจยังไง เดี๋ยวต้องให้ทางเจ้าของสวนอธิบายนะครับ หลังจากที่ใช้จุลินทรีย์ DR.Wang แล้วนะเดี๋ยวให้เจ้าของสวนอธิบายนะครับ นี่เจ้าของสวนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวต้องให้ทาง ผมต้องเรียกว่าคุณพ่อนะฮะต้องให้ทางคุณพ่อเนี่ยช่วยอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นกับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ แล้วทางคุณพ่อมีความรู้สึกไงที่จะทำต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ก่อนและหลังนะฮะ
ครับ ไอ้ต้นทุเรียนชุดนี้นะมันเป็น ไอ้ก้านยาว นะครับ
พันก้านยาว
แต่ว่า มันต้นมันอะกิ่งมันตาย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 เรื่อยเลยผมคิดว่ามันน่ามาจากเชื้อราในดิน นะครับ แล้วผมว่าผมจะโค่นทิ้งแล้วจะปลูกใหม่แล้ว แต่ พอไอ้ทางด้านจุลินทรีย์ของมิสเตอร์หวังเนี่ยแหละเข้ามาแนะนำบอกว่า ให้ใช้จุลินทรีย์ราดรดที่โคนเลยฆ่าเชื้อรา ทั้งฉีด ด้วยผมก็ทดลองทำดู ปรากฏว่าปีนี้ ที่ผมใช้ไป ปีนี้ต้นก็ไม่ตาย นะครับกิ่งเลยมันก็ไม่ตายเพิ่ม ก็แสดงว่า จุลินทรีย์เนี่ยนะ ช่วยได้ ผมเลยปีนี้ผมเลยเปลี่ยนใจเลยไม่โค่นทิ้งแล้วที่จริงผมจะโค่นทิ้งแล้วเราประมาณ10 กว่าต้น สำหรับของเป็นไอของทุเรียนก้านยาวเนี่ย เป็นว่าไม่ต้องโค่นทิ้ง นะครับ รู้สึกว่าดีขึ้น ไอ้กิ่งที่ตายก็ไม่ตายหยุดหมดแล้ว แต่ว่าผมใช้ราดจุลินทรีย์ของมิสเตอร์หวังนี่แหละนะครับ น้ำ200 ลิตรผมใช้200 ซีซี ของจุลินทรีย์แล้วก็ฉีดทางใบ ดู น้ำ200 ลิตร จุลินทรีย์
3 ขวด
3,000 ซีซี 3 ขวด เป็นว่าโอเคแล้วตอนนี้ผมโอเคแล้วผมไม่โค่นทิ้งแล้ว นะครับผมไม่โค่นทิ้งแล้ว นะเป็นว่ามันรอดขึ้นมาได้จริงๆ